ตัดออกมาทั้งสนนี่ครับพี่น้องครับโอ้ตรงนี้น้ำไหลแรงครับตรงนี้ครับ ทางสนนี่เอ่อ รถรถผ่านได้ป่ะครับนี่
บ่ได้ดอกรถไปบ่ได้
โอ้ หาจุดนี้โอ้ จุดนี้ จุดนี้เอ่อเพิ่นบอกว่ารถบ่อนุญาตให้ขับผ่านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็สิจอดถิ่มไว้ครับพี่น้องครับ ครับโอ้ทาง บ้านจำปาโมงครับ ซื้อบ้านจำปาโมงบ่แม่
จ้าบ้านจำปาโมง
จำปาโมง อำเภอบ้านผืออุดรธานีเนาะ
จ้า
น้ำนี่มาแต่เมื่อใดแม่
มาเมื่อวานนี้ค่ะ
โอ้เริ่มท่วมเมื่อวานนี่มาภายในมื้อเดียวเลยบ่ครับ
จ้า
ในในหมู่บ้านเฮามีท่วมบ่
อ่าท่วมเลาะทางมาค่ะล่ะ
ท่วมแค่
แต่ว่าน้ำนาแค่ท่วมแล้ว
อ่า ท่วมแต่รอบนอกเนาะแต่ว่าเป็นป่าเขาป่าหยังนี่ก็คือท่วมหมดแล้ว
วางเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ครับผม
ป้าอ้อยป้าหยังเรียบร้อยหมด
นี่ครับ ก็คือเพิ่นเพิ่น เพิ่นให้ข้อมูลมาว่าตอนนี้ท่วมป่าอ้อยท่วมป่าเขาแล้วเรียบร้อยนะครับทางบ้านจำปาโมงบ้านผืออุดรธานีแต่ว่ารถเล็กนี่เพิ่นก็บ่อีหลีเพิ่นก็บ่อยากให้ผ่านครับพี่น้องครับเส้นนี้นะครับ บ้านจำปาโมงครับ ไปจังหวานแล้วเพิ่นคือไปซั่นเด้อนี่ ครับน้ำโอ้หลายครับหลายหลายหลาย นี่ก็พ่อพ่อขี้เตอร์น้ำกันครับนี่ครับนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เอาครับนี่ครับ สถานการณ์น้ำอ่าบ้านจำปาโมง ตำบลจำปาโมงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับเนี่ยนะครับพี่น้องเขาก็มาหาปูหาปลาครับ ทางทบเขากับเฝ้าระวังครับพี่น้องครับเพราะว่าทางนี้จะสูงกว่ามันอาจจะไหลไปทางพุ่นก็ได้ครับอันนี้ก็อีพ่อเบียร์สายป้านี่ นี่นะครับ เป็นผู้นำทางเป็นผู้ พามาเบิ่งเหตุการณ์ครับ ให้เบิ่งอีแม่อันได้ปลาอีหยังแน่เนาะครับนี่
โอ้ยเอาไปไว้บ้านแล้ว
แม่ไปไว้บ้านแล้วเด้
โอ
หมูนะต้องหลายโคกระตา
้
เอาไปไว้บ้านแล้วแม่ไปไว้บ้านแล้ว
อันนี้
เอาไว้บ้านแล้วอันนี้คืออันใหม่
แม่
อ๋ออันใหม่ยังบ่ทันได้ปานใดใช่
ไปทางขวา
พูดกระตาพุ่นเต็มพูดนะ
ไปทางขวาน่ะเอาไปได้อยู่
โอ้ครับ
แม่เอาไปไว้เป็นตาแล้วเนาะ
จูง หักจูงเก้าท่านทางไหนกระจูงเก้า หมานบ่น่ะหมานบ่น่ะ
แม่เอาไปไว้บ้านแล้ว
ได้อยู่บ่
ได้อยู่ ควรไปไว้บ้านสองเที่ยแล้ว
โอ้กระตามันบ่มีป่าพัง
คุณครับเบิ้งครับ
เอามันนำ
มอไซค์กำลังบุมาครับคุณ
มาเรื่อยอยู่บ่ได้จ้า มาเรื่อยมาเรื่อย น้ำมาเรื่อยอยู่
น้ำเพิ่มเรื่อยๆบ่แม่
แม่นแม่น
เออมันมาภายในมือเดียวเลยบ่
แม่นมามาเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้มาเมื่อไหร่
อืม มาเมื่อวานนี่ก็คือวันที่วันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ
มันมาบ่หลาย
ครับสถานการณ์น้ำเพิ่นครับ ตอนนี้รถเพิ่นก็ รถน้อยกับเพราะสัญจรไปได้มาได้ครับ ทางเข้าบ้าน จำปาโมงนั่นเองครับ นะครับ เพิ่นก็หาปูหาปลาเด้ออีแม่เราก็ได้อยู่นี่ บาทละโตสองโตปลาซิวน้อย คนครับ หาจบคลิปไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับ